กิจกรรมการเดินวิ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับชาวสงขลานับหมื่นคนพร้อมใจสวมใส่เสื้อโทนสีชมพูครับร่วมขบวนเดินวิ่ง3เส้นทางนะครับต้อนรับขบวนเชิญอัฐิพลเอกเปรมมายังสวนประวัติศาสตร์อย่างสมเกียรติครับโดยช่วงเช้าเมื่อวันนี้นะครับได้จัดให้มีขบวนเดินวิ่ง3เส้นทางต้อนรับขบวนรถบุษบกอัญเชิญอัฐิพลเอกเปรมติณสูลานนท์จากโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ไปประกอบพิธีสวดอภิธรรมณสวนประวัติศาสตร์ระหว่างวันที่ 21-25 สิงหาคมนี้ก่อนที่จะมีพิธีบรรจุอัฐิในวันที่ 26 สิงหาคม 2565 โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีนะครับโดยเริ่มขับเคลื่อนขบวนบุษบกอัญเชิญอัฐิจากโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ตั้งแต่เวลา 4:39 น.และมีขบวนเดินวิ่งพาป๋าหลบบ้านจากบริเวณวัดแหลมพ้อฝั่งตำบลเกาะยออำเภอสิงหนครนำโดยนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเพื่อนำขบวนเดินวิ่งข้ามสะพานติณสูลานนท์ไปยังสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมครับ
ขณะที่อีกขบวนครับเคลื่อนมาจากบ้านศรัทธามาบรรจบกันที่สวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมซึ่งเป็นสถานที่ประกอบพิธีบรรจุอัฐิก็มีพี่น้องประชาชนทุกเพศทุกวัยแม้แต่ผู้พิการยังนั่งรถวีลแชร์มานะครับต่างก็พร้อมใจกันสวมเสื้อพาป๋าหลบบ้านและเสื้อโทนสีชมพูรวมถึงนักเรียนนักศึกษาจากสถาบันต่างๆเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากนับหมื่นคนบรรยากาศนี่เปี่ยมไปด้วยความรักความศรัทธาที่ชาวสงขลามีต่อพลเอกเปรมด้านนางณลินีธรรมเนียมอายุ 70 ปีเป็นชาวสงขลาแต่กำเนิดครับก็ได้กล่าวว่าตนเองและเพื่อนๆอสม.อำเภอเมืองสงขลาต่างตั้งใจมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับมากันตั้งแต่ตี 4เพื่อที่จะรอต้อนรับขบวนอัฐิป๋าเพราะป๋าเป็นชาวสงขลาที่เป็นตัวแทนแบบอย่างแห่งความดีความซื่อสัตย์สุจริตเพราะตลอดชีวิตของท่านทำงานอย่างจริงจังเพื่อประเทศมาโดยตลอดโดยจะนำแบบอย่างของป๋ามาสอนลูกหลานให้รู้จักตอบแทนบุญคุณแผ่นดินครับ